ขณะนี้เราอยู่ในเกม Call of Duty Mobile นะครับผมกับโหมดใหม่ Sniper นะครับ เรามาลองดูกันดีครับ ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ไปดูกัน วิ่ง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 ไปอยู่เนี่ยครับ เห็นเป้าหมายหนึ่งคนครับกำลังจะยิงนะครับ ยิงเข้าไปร่วงไปหนึ่งครับผม อีกคนหนึ่งยังไม่ยิงไม่โดนหมายวิ่งไวไป วิ่งไปอีกวิ่ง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 ดิ ข้างบนครับยิงเข้าไปร่วงอีกหนึ่งคนครับ ร่วงอีกไหมไม่ร่วงครับ ร่วงแล้วครับผม ร่วงอีกแล้วครับ ไม่ได้เล่นนานนะครับเนี่ย Call of Duty Mobile ครับผมโหลดมาเล่นกันได้ครับทุกคน ไปครับหาจังหวะนี้หาเหยื่อครับหาเหยื่อครับ โดนอีกไหมไม่โดนครับว่าวไปหนึ่งทีครับผมรอดูครับ หนึ่งโอ้โหสองคนมาสองครับ ยิงแบบไม่เล็งครับไม่ทันแล้ว กลับมายิงดิ ยิง ยิง ตายสอง แม่นยังจับวางนะครับ วิ่งไป มันยิงใครก็ไม่รู้กำแพงนี้หนาจังยิงไม่ทะลุ ปัดไม่โดนอีกแล้ว ไม่โดน โดนครับผม โดนอีกแล้วครับ อือหือโดนหรือเปล่าโดนครับ ไปต่อต่อต่อ เฮ้ยอือ
Spassky is
ปั๊บไม่โดนโอ้โหเล็งอยู่ตั้งนาน อือหือทะลุกำแพงเฉียดไปหน่อยครับไม่ใช่โปรนะครับ โดนครับโดนโดน ตั้งป้อมไว้ก่อนอันตราย เล็งปั๊บโดนครับป้อมยิงหรือเรายิงก็ไม่รู้ เล็ง ใส่กระสุนก่อนครับกระสุนหมดกระสุนหมดอันตรายครับปืนอื้อหือใคร อื้อหือโดนครับแอบย่องย่อง อืมนิดเดียวนิดเดียว โดนแล้วโดนแล้วโดนข้างหลังครับมาข้างหลังมาข้างหลังป้อมมึงไม่ยิงก็ตายเลยครับผม ป้อมทรยศพี่ หมายไม่ยิงโดนซะได้ดูจากการอื้อหือ แม่นเหมือนกันนะครับ จบไปครับผม อ้าวฟุกได้ที่หนึ่งเฉยเลยครับโอ้โหยิงมั่วๆไม่ได้เล่นนานนะครับผมติดตามตอนต่อไป